สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้เราก็มีข่าวดีเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรเอาอัปเดตตารางราคาปุ๋ยประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดมาบอกกล่าวกันนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับสถานการณ์ปุ๋ยยูเรีย สูตร สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ นั้นแนวโน้มมีการปรับขึ้นต่อเนื่องเลยเกษตรกรซื้อเก็บในช่วงปลายเดือนนี้ได้หลังจากปลายเดือนนี้ไปให้ติดตามข่าวข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับมาดูปุ๋ยสูตรอื่นๆกันบ้างที่สูตร สิบห้า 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 และ สิบหก สิบหก นั้นสินค้าขาดตลาดนั่นเองครับมาระยะหนึ่งแล้วคาดว่าจะยังไม่มีสินค้าไปอีกสักพักหนึ่งสำหรับใครที่ใช้สูตรนี้นั่นเองครับ มาดูกันที่แม่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงนั่นเองครับก็มี สี่สิบ ศูนย์ศูนย์ สามสิบ ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบ ยี่สิบแปด แปด ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เจ็ดเจ็ด สิบแปด แปดแปด ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก ยี่สิบสอง เก้า หก ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด แนวโน้มปรับขึ้นราคาในช่วงนี้จนถึงปลายเดือนตุลาคมนี้นั่นเองครับ มาดูที่แม่ปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ อาจจะมีการปรับราคาขึ้นในบางแหล่งจับตาดูสถานการณ์สงครามในต่างประเทศช่วงราคาก็ตอนนี้ก็จะยังอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองครับมาดูที่แม่ปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ราคานิ่งๆเช่นกันไม่ขึ้นไม่ลงช่วงราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองครับมาดูที่ปุ๋ยยูเรียก็จะมีของตลาดช่วงนี้แนวโน้มยังเป็นเช่นนี้คือปรับขึ้นนั่นเองไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมนี่เองครับก็คือปลายเดือนนี้นั่นเองครับสำหรับเกษตรกรก็สามารถซื้อปุ๋ยยูเรียเก็บได้ในช่วงสั้นๆจนถึงปลายเดือนนี้นั่นเองครับสำหรับหมายเหตุในแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เท่ากันราคาเนื่องจากค่าขนส่งและค่าจัดการที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับเพียงแจ้งไว้เป็นแนวทางให้รับรู้รับทราบเท่านั้นเองครับไปดูตารางราคาในแต่ละสูตรกันเลยนะครับว่าในช่วงเดือนกันยานี้ จะมีราคาเท่าไหร่อย่างไรก็ดูตามนี้เลยนะครับส่วนมากจะมีปรับขึ้นกับทรงตัวนั่นเองครับ